ครั้งแรกเหรอแม่
ไม่
ครั้งแรกเหรอ
ประกาศข่าวดีเหรอ
เดี๋ยว
ประกาศข่าวดี
เอาดีเหรอ มันแซว
จริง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 ๆเลิกตรงนี้ได้มาเมื่อไหร่
อะไรอ่ะ
เห็นไหมกูไม่น่าเลย
พี่โอครับพี่โอครับจริงๆเลิกปีนี้ได้มาเมื่อไหร่ยังไงเลิก
ไม่มี anniversary ค่ะ
เนี่ย
คุณฮาน่าคุณฮิวโก้ค่ะ
ผู้ชายเขินแล้วตอนเนี้ย
อะไรอ่ะ
เอามามามา
ไม่ พี่โอสรุปจะแต่งจริงเหรอคะเนี่ยหรือไง
โอ๊ยค่ะถามผู้ชายเอา
แต่ว่าคู่เราเป็นคู่ที่แบบเพื่อนๆเชียร์มากรู้สึกไงบ้างคะ
หล่อมากสวย
หล่อไหมหล่อไหมเนี่ยเพื่อนบอกว่าแฟนเราหล่อ
ก็แก่แล้ว
หล่อไหมหล่อไหมครับ
หล่อไหมคะ
ถามพี่โอครับ จะได้ไปถามเขา
ก็เขาน่าจะโชคดี
หมั่นไส้
เป็นไงเป็นไงพอเพื่อนๆเชียร์แล้วแบบว่า open กับแฟนเรามากพี่โอตรงนี้
หมายถึงก็เราเหมือนอยู่กลุ่มเดียวกันแล้วว่าเวลาไปไหนเงี้ยก็จะแบบไปด้วยกันใช่ไหมคะเขาก็เลยแบบรู้จักกันหมดก็เชียร์ไปตามภาษา อยากจะมีงานอะไรอย่างเงี้ย
งานอะไรครับ
ไม่อยากจะมีปาร์ตี้ไงเพื่อนๆอ่ะ
อ๋อพี่โอก็ไม่
จะพาไปเจอเพื่อนๆหมดแล้วทั้งแก๊งเลยใช่ไหมคะพี่โอ่
ใช แก
ประทับจิตประทับใจอะไรกันและกันล่ะคะฝ่ายชายเหมือนทำงานแต่งเลยอ่ะ
เออ ณวันนี้ ณวันนี้มันรู้สึกว่า
ประทับจิตประทับใจ
ได้เรียนรู้กันมาตั้งนานแล้วมัน
ใช่ ก็จริงๆก็เริ่มพยายามลองใช้ชีวิตด้วยกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผม วันนี้ก็ไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรครับผมก็ได้มีเวลาคือผมว่าเราคบกันด้วยอายุที่ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเราก็ไม่มีใครอยากที่จะ
อ่า อืม
มีความผิดพลาดนะครับก็เลยพยายามทดลองใช้ชีวิตก็คิดว่าคงจะลองใช้ชีวิตอีกสักพักหนึ่งนิดนึงนะครับให้เรียนรู้กันมากที่สุดแล้วก็คงไม่นาน
อืม อืม หลงรักอะไรผู้หญิงคนนี้คะ
อย่างย้อนกลับ
สวย
ขอพูด
เขาเป็นคนมีประสบการณ์ในชีวิตเยอะนะครับสำหรับผมใช่ไหมครับทั้งความลำบากในชีวิตนะครับทั้งความประสบความสำเร็จในชีวิตผมว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้การใช้ชีวิตคู่เนี่ยนะครับมันเดินไปด้วยกันได้
อย่างย้อนกลับไปวันที่ต้องตัดสินใจมาเริ่มลองใช้ชีวิตคู่กันมันเกิดอะไรตรงปมไหนที่เฮ้ยเราลองมา
นี่
ยากจังเลยอ่ะ
พี่ไดฝาก
มีแรงข่าว
พี่ไดฝากถาม
มาค่ะคอมเมนต์ขึ้นมา
พิธีกรงาน
เขาบอกปลายปีนี้จริงไหมคะพี่โอ
จะแต่งงานปลายปีนี้จริงไหมคะถามเลยอ่ะ
ปลายปีนี้น่าจะยังไม่ทันนะครับ
อ่า
แต่ว่ามี
แต่ปีหน้าไม่แน่
อาจจะมั่นก่อนอ่า
วัยนี้ไม่ต้องมั่นกันแล้วฮะแต่งก็แต่งเลย
แต่งเลยเออ
ประเด็นถ้าเราแต่งมันไม่ใช่แค่สองคนแก๊งเพื่อนเลยตั้งเยอะแยะ
นั่นน่ะสิ
เขาจะเตรียมตัวกันยังไง
เขาต้องแบบ แต่เขาก็ พูดสิ แต่เขาก็เคยพูดแต่ว่าก็ถามกับเพื่อนโออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโอก็บอกว่า ขั้นนี้แล้วไม่รีบรอฉันพอโอให้โอกาส50เพราะงั้นไม่ต้องมีแต่งเติ่งแล้วแต่เพื่อนอ่ะแซวว่าแบบอยากมีงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปีหน้าโอ49ไงเขาก็เลยบอกว่าปีหน้าไม่แน่
อย่างย้อนกลับไปเมื่อกี้อย่างลองใช้ชีวิตด้วยกันแล้วมันโอเคแค่ไหนมันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วรู้สึกว่า
จริงเราแทบไม่การใช้ชีวิตแทบจะไม่มีปัญหาอะไรกันเลยนะครับผมเขาก็ทำงานของเขาทางฝั่งผมก็ทำงานของผมนะครับจริงๆอาจจะสมดุลกันด้วยเพราะว่าตอนทำงานผมก็ต้องใช้สมาธิในการทำงานของคุณโอเขาก็ต้องออกไปนอกบ้าน
มีลูกอะไรอย่างเงี้ย
นะครับไปจัดการของเราซึ่งมันก็เหมาะสมพอเราว่างทั้งคู่เราก็ใช้เวลา
มาเจอกัน
อย่างพี่โอเป็นไงบ้างกับการได้ลองใช้ชีวิตคู่เขาจะเริ่มงานหนึ่งทุ่ม
ไม่หรอกโอก็
ใช่ก็เอาพี่โอไป
คือ พอเรามีลูกแล้วใช่ไหมเอาจริงๆอะโออะรู้สึกว่า
แม่มุมให้ รอบหนึ่ง
พอมีเบียร์ มันก็เหมือนเติมเต็มเขาไม่ได้มาง้องแง้งเอาเวลาอะไรจากเราเพราะเราอะมีภาระหน้าที่มันก็เลยเหมือนว่าคบกันแบบผู้ใหญ่อะมันถึงเวลาจูนเข้าหากันได้มันก็ง่ายมากกว่า
ทุกอย่างมันมาในเวลาที่ใช่อย่างเงี้ยเนาะ
เขาไม่ได้ใช่เขาไม่ได้มาแบบเอ้ยเธอต้องไม่อย่างนี้อย่างนี้คือเรามา full option แล้วไงเรามีลูกมาแล้วเคยแต่งงานมาแล้ว
ผู้ออกแล้ว
เข้าใจใช่ว่ามันเรามา full option เราก็ ถามเขาเมื่อเขาแบบโอเคกับเราในสถานภาพแบบนี้มันก็เลยไม่มีการทะเลาะกันเรื่องเวลาเท่าไหร่
อย่างพอได้ลองใช้ชีวิตแล้วถ้าอนาคตใช้คำว่าสามีภรรยามันก็โฟไปเลยไหมครับไม่ต้องปรับอะไรกันเยอะ
โหไม่รู้ว่าหลังเขาเรียกอะไรนะประสบการณ์จากคนมีครอบครัวมาแล้วเราก็ การแต่งงานมันเหมือนเริ่มต้นน่ะเพียงแต่ว่าการที่เหมือนใช้ชีวิตแบบเบียร์บอกอะว่ามันก็เหมือนการศึกษามากกว่าแต่ว่าเราก็ไม่รู้ในอนาคตมันจะเกิดอะไร
กังวล
เปลี่ยนแปลงหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าคนนี้แบบเขาอาจจะเจอเด็กที่สวยกว่าเราแล้วก็หนีไปหรืออะไร
แต่เราก็สวยอยู่
พี่โอก็สวยนะมีมอเตอร์โชว์พี่โอ
โอ้โห
นาน
อันนี้เราก็ไม่รู้
ผมไม่รู้จักไม่เคยรู้จักคนนั้น
โอ้ยจริงๆแล้วเราเคยไปดูมั้ยเคยไปดู
ไม่รู้หรอเขาไปมีมอเตอร์โชว์หรอ
ตอนแรกๆที่คบกันไม่เคยรู้เลยไม่เคยคือรู้ชื่อแต่ว่าไม่เคยก็ไม่รู้จำหน้าไม่ได้
อ๋อ ใน YouTube มีค่ะ
คือจำหน้าไม่ได้
ไปดูผลงานพี่โอใน
ไม่ได้เคยไป
เริ่มรู้ก็คืออันนี้แบบนี้เลย
เขาไม่ได้เคยไปดูไง
อย่างเมื่อกี้พี่โอมีความกังวลเรื่องการใช้ชีวิตคู่ตรงนี้เราทำให้เขาสบายใจยังไงบ้าง
จริงก็ ผมว่าเหมือน มันก็ผู้ชายทุกคนแหละครับผมเวลาชีวิตคู่ใช่ไหมครับก็ไม่สร้างปัญหาไม่ก่อเรื่องก่อราวอะไรที่ไปแล้วจะมีปัญหาก็หยุดไปซะ ใช่ไหมครับแค่นั้นเองผมว่าชีวิตมันไม่ได้ยากอะไร
พี่โอมีห้ามมีขอไหมครับ
เอาไว้
มันจะได้
ของเขาก็ชัดเจนอยู่แล้วถ้ามีปัญหาก็จบ ก็แค่นั้นเอง
แต่พอเพื่อนกดดันมัน
มันก็ง่ายๆเหมือนผู้หญิงทุกคนแหละเธอแต่เพียงแต่ว่าเราก็เราบอกว่าเรา พอมันโตแล้วอ่ะมันก็เราก็พูดกันง่ายคือเบียร์เขาก็ไม่ได้เด็กนะเพียงแต่เด็กกว่าโอ
อืม อืม
เขาก็40แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือหมายถึงว่าเราพูดจากันก็น่าจะรู้เรื่องเข้าใจมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบว่าโอ้เด็กกว่าโอมากแบบ สองรอบหรืออะไรอย่างนั้นก็อาจ จะหนักเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
หลายๆคนชอบแซวว่าวาสนาพี่โอมาจากไหนเนาะอะไรเงี้ยพี่โอจะตอบว่าไงดีคะ
อืม
ถวายอะไรคะสร้างวัดสร้างโบสถ์
โอ้ วาสนาจังเลยพี่โอทำบุญอะไรอะไรเงี้ย
แต่โอ อุ้ยแต่โอก็ว่าอาจจะดวงเราอะเราโอยังประหลาดเลยว่าหนึ่งคือฉันมาเจอเธอได้ยังไงมันไม่ได้มีอะไรอยู่ในเราชอบพูดกันเนอะว่าเรามาเจอกันได้ยังไงแล้วมันเป็นไปได้ยังไงที่เรามาคบกันอย่างเงี้ย
สารบบ
มันทุกวันนี้เรายังพูดกันอยู่เลยอะว่ามันเหมือน เราคนละเส้นทางแล้วเราก็อย่างที่บอกว่าโอเคยแต่งงานมาแล้วมีลูกเราไม่ได้คิดอะไรเรื่องที่จะมีชีวิตคู่ใหม่เลยอ่ะพอไม่มีก็ชื่นใจอ่ะมันก็แบบมันก็
อ่ะเนาะ
เติมเต็มให้กับ ผู้หญิงตัวน้อยๆ <laughs> หมายถึงว่าเราก็รู้สึกว่าเรา โชคดีเลย
พี่โอถามเรื่องไวรัลแสนดีที่บอกรายการที่ถามว่าเรียนไปทำไมก็ไม่ได้ใช้ตรงนี้เป็นยังไงคือแม่กำลังปูทางว่าลูกต้องเรียนสูงแต่
เออ
มันช็อต feel เหมือนกันนะคะ
ลูกบอกเรียนไปทำไมต้องใช้คะไม่เห็นต้องใช้ไม่ได้อยากเป็นค่ะ
ไว้จะแสนดีแล้วเดี๋ยวอยากให้เขามาสัมภาษณ์คืออันนี้มันเป็นไวรัลจริง คนทุกคนน่ะเขาจะบอกว่ามันโดนใจเขา
เออ อ่าอ่า
ที่แบบเหมือนเอ้าจริงๆอ่ะเขาก็คิดอย่างนั้นเพราะว่าหนึ่งคือแสนดีเขาชอบแบบร้องเล่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาอ่ะรู้สึกว่าการเรียนเลขของเขาอ่ะ
อ่า มันไม่ได้ใช้
มัน ไม่ได้ใช้เลยแม่จะคิดว่าแสนดีจะเป็น
มันไม่ได้ใช้
อะไรนะเป็นหมอเหรอเป็น
วิศวกรเป็นวิศว
มันแสนดีไม่ได้ใช้ผมบอกแสนดีแต่คนอื่นเขาต้องใช้แล้วหนูต้องเรียนไปจนถึงจบ
อืม
แม่แค่เรารู้ว่าเรามีเงินเท่าไหร่แล้วเดินไปเซเว่น
เออ
โอ้ก็เลยแล้วจะเถียงอะไรล่ะเราเป็นผู้ใหญ่เราก็ฟังความคิดมันก็เลยบอกว่าแต่ก็เรียนหน่อยลูกให้มันผ่านอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องแม่ไม่ได้คาดหวังว่าให้ลูกแบบเก่งมาก
แต่ใน
แต่
จริงๆว่าเขามีเหตุผล
โซเชียลคือเข้าข้างแสนดีหมดเลยนะพี่โอ
ใช่ไงเพราะทุกคนอ่ะ
ช็อต feel แม่
เราก็แอบเข้าข้างแต่ว่าในฐานะคนเป็นแม่เราก็ต้องสอนแบบนี้
เออ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
ต้องถามคุณโอเวลาเขาบวกเลขเขาทำยังไง
ทำไมอ่ะ
เขาก็จะยื่นให้ผมคำนวณให้
อ๋อ
เขาก็ไม่
นี่ถ้าแสนดีรู้แสนดีมาถามอีกนะ
ไม่รู้นะ
พอทุกเขาบอกเขามีเครื่องคิดเลขเนี่ยซึ่งทุกคนมันมีอยู่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยคิดว่ามันไม่ได้จำเป็น
จริงๆในฐานะ ที่เราเป็นแม่พอลูกมีเหตุผลหนักขนาดนี้เราไปต่อยังไงอ่ะ
ก็เงียบไง <laughs> ก็แค่บอกว่าเรียนอ่ะเวลาก็ให้มันจบละกันก็ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าคนโอ้ว่าหลายๆคนที่เอาไปตัดอย่างเงี้ย
เถียงไม่ออก อ่ะ
มันกระแทกใจเขาไงเพราะว่าอย่างพวกเราอ่ะมันก็ไม่ได้ใช้หรอก
กระบี่กระบองเรียนทำไมไง
อะไรอย่างเงี้ยคือแทนที่จะเขาเข้าใจว่าแทนที่จะเอาไปเน้นเรื่องอย่างอื่นโอ้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวโตอ่ะคือจบมัธยมอ่ะแน่นอนแหละไปถึงยูหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็แยกประเภทไปได้ แต่นางยัง12อยู่ไงนางก็เลยเถียงไปอย่างนั้นน่ะพูดไปอย่างนั้นน่ะ
เราให้เขาเลือกยังไงในวิธีการที่เขาสิ่งที่เขาชอบกับการเรียน
ก็ ตอนนี้โอ๋ว่าเขาชัดเจนนะเขาชอบร้องเล่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เน้นไปทางด้านนี้แต่ส่วนที่โตขึ้นเขาจะเป็นอะไรเราก็คอยสอบถามเรื่อยๆ
ปลายปีปลายปี
ค่ะ
เรียบร้อยนะโอเค